สวัสดีครับก็อยู่กับ
And I wish you all good luck.
กูเป็น168นะท่านผู้ชม
Player
อ่ะเอาหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม ขอสวยๆงามๆที
Banker wins. Congratulations to everyone who won.
ไม้แรกครับท่านผู้ชมของเราไปที่ น้ำเงินเลยแล้วกัน 1.5K ครับไปที่น้ำเงินนะ จะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Bets and side bets are
เปิดมาที่ขอสวยๆ
no more bets. Player has
มีกงกับ2 4ครับเราเขา5นะรอดไหมเนี่ย
4 bets. Only 5 more players.
รอดเถอะ9ครับรอดนี่ไงเป็นไง สวยปะ
Player wins. Congratulations to all the winners. Betting time is over.
ก็ซ้ำไปที่แดงนะครับท่านผู้ชม900มาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมกับจังหวะนี้ ขอสวยๆและงามๆสักทีแล้วกัน
Closed. Good luck.
เปิด มี8กับ7อุ้ยเขา9อ่ะ2มาทายเกม นี่ไง2มาทายเกมของจริง
Tie.
หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชม
To all the winners. Betting time is over.
3.6K ไม้นี้ต้องมาอีก200ไม่ทันนะ
Final seconds to play.
มาหรือเปล่ากับแดงครับท่านผู้ชม
Bets are closed. Good luck.
มีกงกับ1เขาแค่3เรา6กงเข้าไป
Player, player.
8ครับท่านผู้ชมโดน
Player wins.
จนได้เลยนะ จังหวะนี้นี่จนได้เลยนะท่านผู้ชม 7.2K ครับเหลือ 2K ไม่มาพอเลยอะ จังหวะนี้นี่ไม่มาพอเลยนะครับ
Final seconds. No more bets. Good luck.
มี9ครับ มีกล่งปะ
And banker has
นี่ไงมานะครับแยกย้ายเลยแล้วกันอ่ะ สวยๆงามๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ